วันนี้จะมาทำเมนู ไข่ต้มเค็มนะครับ เชิญรับชมครับ ส่วนประกอบก็มี รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ไข่ต้มนะครับ ก่อนอื่นก็มาทำสามเกลอกันก่อนเลย เอารากผักชี กระเทียม แล้วก็ ตำตำตำแล้วก็ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็ตำเพิ่มไปอีก ใช้เวลาตำค่อนข้างนานหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดมาก เอาหยาบหยาบก็พอ ขนาดนี้ก็พอครับนี่ครับสามเกลอ หลังจากนั้นก็หันมาปอกไข่ต้มของเรานะครับ ค่อยๆปอกไปเพื่อ ที่ว่าจะได้ไข่สวย จุดเตาแล้วก็เอากระทะมาตั้ง ใส่น้ำมันพืชลงไป จะเจียวสามเกลอให้หอมก่อนนะครับ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ ใช้ไฟกลาง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เคี่ยวไปสักพัก เติมน้ำตาลทรายลงไปเพื่อให้หวานแหลมนิดนึง หลังจากนั้นก็เคี่ยว ไปเรื่อยๆจนออกสีน้ำตาล ใส่ไข่ต้มของเราลงไป เติมน้ำลงไป เติมผงชูรสนิดหน่อย ผัดไปอีกสักพักก็เปลี่ยนใส่เป็นหม้อนะครับ ถ่ายใส่หม้อเพื่อที่ว่าเราจะได้เคี่ยวต่อไป อย่าลืมทีเด็ดน้ำล้างกระทะ เติมเนื้อหมูสามชั้นลงไป หลังจากนั้นก็ ตั้งไฟเคี่ยวเป็นเวลา2 ชั่วโมง แล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ไข่ต้มเค็มของเรา สวัสดีครับ